วันนี้เป็นไลฟ์พิเศษนะครับ ให้เป็นวิทยาทานกับ คนทั้งประเทศที่อยากจะแบบมีไกด์และมีมีว่าจะจะต่อไปนี่จะทำยังไงดีในเรื่องของการศึกษานะครับ โพสต์ไป เรื่องของลูกสาวของผมนะครับนาริซ่าที่ได้ทุนไปเรียนที่อเมริกานะครับ แล้วก็ไม่ต้องเรียนเขาก็ตัดสินใจที่จะเลิกไม่เรียนเกรด สิบสอง ด้วยก็คือม หก นะครับ ก็คือประหยัดเวลาไปหนึ่งปี แถมได้ทุนอีกได้ทุนนี่ก็คือไม่ไม่ได้ ไม่ได้เอ่อ ไม่ได้ขอเขาไปนะ แต่เขาก็ให้มาเอง <laughs> ก็ต้องขอบคุณทางโรงเรียนมหาลัยด้วยนะครับ ประเด็นก็คือว่ามีการตอบรับ feedback กลับมาเยอะมากทำให้ผมเข้าใจปัญหาของคนไทยว่า เขาไม่รู้แล้วว่าจะต้องทำอะไร จะต้องเรียนอะไรดี ที่อนาคตจะโอเคนะครับ สมัยก่อนนี่ผมก็ต้องอยู่ในช่วงหัวเรียวหัวต่อตอนม สาม ว่าตัดสินใจจะเรียนอะไรดีนะครับเอ่อก็เลยไปเรียนมีเรียนธุรกิจด้วย แล้วก็เรียนดนตรีด้วยนะครับ เป็นสองสองอะไรที่สองอย่างที่ผม passion กับมัน แต่จริงๆ passion คือชอบเรื่องดนตรีมากกว่าในตอนนั้นนะครับ ช่วงหลังๆนี่ถึงจะได้เข้าใจว่าการเป็นนักธุรกิจเนี่ยทำให้เราเปลี่ยนโลกได้ ที่จะเล่าให้ฟังก็คือว่าทำไมผมถึงอยู่ในตำแหน่งที่ อยากจะเอาเรื่องนี้มาแชร์ เพราะว่ามันเป็นตอนเด็กๆเนี่ยตัวผมเองก็รู้สึกไม่โอเคมาก ไม่โอเคมากกับ หลักการศึกษาของประเทศไทยนะครับ ตอนตอนอายุ สิบสาม สิบสี่เนี่ยมันถึงหัวเลี้ยวหัวต่อ แล้วก็ไม่มีอะไรชอบสักอย่างอ่ะที่เขาเรียนเรียนกันรู้สึกว่ามันไม่ได้ใช้อ่ะแล้วก็เลยตัดสินใจเรียนสิ่งเฉพาะสิ่งที่คนที่ฉันจะใช้ได้ เรียนเฉพาะคือพูดง่ายออกแบบหลักสูตรให้ตัวเอง แล้วก็ตัดสินใจว่าฉันจะชอบอะไร ก็เรียนเรียนดะไอสิ่งที่อยากอยากเรียน แล้วก็แบบโคตร สนุกกับชีวิตอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบโคตร รู้สึกรู้สึกมีความสุขสุดๆที่ฉันได้เลือกสิ่งที่ฉันอยากจะเรียนเอง แล้วก็เพื่อที่ไปถึงเป้าหมาย ที่มันมีค่าสำหรับฉันสำหรับผมก็คือการเป็น ไปเป็นทำชื่อเสียงให้ประเทศไทย การไป พัฒนาทักษะการเป็นผู้นำคนอยู่ในตำแหน่งที่แข่งกับต่างชาติได้ แล้วก็เป็น international competitiveness ภาษาอังกฤษเรียกว่า international competitiveness คือ สามารถไปแข่งกับต่างชาติได้ ผมต้องการให้คนประเทศไทยเป็นแบบนั้นนะว่าเด็กของเราคือคนเจ็ด หก เจ็ด หกสิบเจ็ดล้านคนเนี่ยสามารถลูกหลานของเรา หรือว่าพ่อแม่ที่ฟังเองเนี่ยสามารถไปอยู่ในตำแหน่งที่ว่า คนไทยแม่งเก่งระดับนานาชาติได้ไม่แพ้ชาติใดในโลก เป็น mission ของชีวิตผมเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเชิญเลยแมรี่ตบมือหน่อย
โอ้โห
<laughs> เดี๋ยวนี้มีมีเดี๋ยวนี้เพจของเรามีการตบมือด้วยนะ ปกติไม่ค่อยมี
โอ้โห
<laughs> พี่อยู่คนเดียวไม่มี <laughs> แล้วก็นี่แมรี่นะครับมาแล้วแล้วก็ทุกคนฝากแชร์เลยวันนี้เอาขอให้คนดูเยอะๆวันนี้เราเตรียมเนื้อหาเจ๋งๆมานะครับทุกคนโอเคอ่างั้นเดี๋ยวพี่พี่เอ่ออันนี้แนะนำตัวแมรี่ก่อนเดี๋ยวพี่ให้ให้พี่ให้พี่สอนข้อแรก พี่ขอสอนคนเดียวแล้วเดี๋ยวข้อสองเชิญแมรี่เข้ามาโอเค
ได้
อ่ะ
Oh, you want me to leave first? Okay.
yes you can sit here <laughs>
โอ้โห บาย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวแมรี่มาข้อสองแมรี่มาข้อสองมันจะได้แบบว่ามันจะได้ไม่ต้องเห็นหน้าคนคนหนึ่งแบบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เข้าใจปะโอเคงั้นข้อแรกข้อแรกคือแบบเตรียมพลังมาเต็มที่เลยนะครับเตรียมเตรียมแบบว่าข้อนี้แหละเป็น
กลับแล้วกลับแล้วค่ะ โอเคโอเคโอเค ได้ได้ได้
ผมเอาข้อเด็ดมาก่อนเลยข้อแรกแล้วผมบอกได้เลยข้อนี้มันทำให้ผมแบบโฟกัสได้ตัดไอ้สิ่งที่ไม่ได้ใช้ออกไปจากชีวิตให้หมด ตัดไอ้สิ่งที่คนอื่นมันเป็นหลักสูตรคนอื่นมาแล้วเขาออกแบบมาเพื่อผลประโยชน์ของเขาเองออกแบบมาเพื่อ เติมให้มันเต็มสี่ปี เอ่อที่มึงเรียนกันไปเถอะ แล้วก็ทำให้ได้เกรดเกรดเยอะดีๆนะแต่ว่าไม่ได้ใช้เลยไม่มีประโยชน์ต่อชีวิตบางทีเนี่ยอาชีพที่คุณอยากเป็นบางทีมันมันยังไม่มีอะไรอ่ะ มันไม่มีนิยามของมันด้วย โอเคไหมมันไม่มีนิยามของมันด้วยถ้าตัดสินใจไม่ได้ให้เลือกเรียนสิ่งที่ตัวเองชอบก่อน เฉพาะเป็นทักษะวิชาย่อยๆไม่จำเป็นต้องไปตามหลักสูตรใครเพราะถ้าคุณไปเรียนตามหลักสูตรสี่ปีหรืออะไรเนี่ยคุณจะเจอวิชาที่ไม่ชอบซึ่งมันบางทีมันไม่เกี่ยวคุณและคุณไม่สามารถคิดได้ว่าตกลงมันจะเกี่ยวอะไรกับชีวิตฉันว่าฉันจะใช้มันยังไงวะอย่างที่สตีฟ จ็อบส์บอกคืออะไร connect the dots ทีหลัง connect คือเชื่อมต่อจุดทีหลังสตีฟ จ็อบส์ไปเรียนสาขาอะไรไม่รู้แหละแต่เขาเรียนไม่จบใช่ไหม แต่เขาใช้เวลาเนี่ยเขาก็เหมือนกับ drop ออกจากโรงเรียน แต่ยังกลับไปเรียนแต่เฉพาะวิชาที่เขาอยากเรียนก็คือ calligraphy วิชา calligraphy ก็คือวิชาอะไรวะภาษาไทยเรียกว่าอะไร วาดภาพบรรจงวาดบรรจงอะไรของเขาผมก็เคยเรียนเอ่อ calligraphy เหมือนคัดคัดอักษรอย่างเงี้ย ซึ่งมันทำให้เขาเนี่ยเริ่มที่จะเขามาเล่าทีหลังว่ามันมาพัฒนา ซึ่งวิชานั้นไม่ได้อยู่ในหลักสูตรแต่มันอยู่ในมหาลัยเขาไปนั่งเรียนฟรีเหมือนเหมือนผมเงี้ยตอนผมไปเรียนมหาลัยที่เมืองนอกเนี่ยผมมักจะไปนั่งเรียนทุกวิชาที่ตัวเองสนใจผมอยากจะให้คุณ train เป็นแบบนี้นะน้องๆที่ฟังอยู่ ให้นะอย่าเรียนเพื่อเกรดเรียนเพื่อเรียนได้เกรดเรียนเพื่อเรียนได้ test ได้ทดสอบได้เกรดดีๆแล้วก็เพื่อจะได้ไปเข้าโรงเรียนดีๆมันเป็นการทำลายไอ้ความรักในการเรียนของเด็กอ่ะ มันเป็นการทำลายความรักในการเรียนแล้วแล้วข้อนี้เป็นอุปสรรคความเป็นอัจฉริยะมากถ้าคุณเรียนเพื่อเกรดเรียนเพื่อการแค่สอบคุณแค่คุณกำลังลดเกรดสมองตัวเอง มันเป็นเป็นแค่กลายเป็นบุคคลธรรมดาคนหนึ่งไปแล้วทั้งๆที่จริงๆแล้วมนุษย์เราไม่เป็นบุคคลพิเศษมหัศจรรย์โคตรจะอัจฉริยะ แต่ว่าคุณไป เริ่มเรียน เลือกสิ่งที่ตัวเองชอบอยากเรียนสนุกกับมันแล้วคุณจะเดี๋ยวคุณจะเริ่มมาต่อต่อจุดเองได้ทุกคนด้วยจริงๆไม่ใช่เพื่อนเด็กๆอย่างเดียวนะไม่ใช่เพื่อนน้องๆหรือว่าพ่อแม่ก็เหมือนกันตอนนี้ผมก็ยังเรียนอยู่เลยผมอายุห้าสิบแล้วนี่ก็ยังสนใจเอ่อเรื่องสมัยใหม่เอ่อผมพยายาม ก้าวหน้าตลอดเวลาผมอยากจะให้คุณทุกคนเรียนรู้ตลอดเวลาแล้วก็มา connect the dot คือเชื่อมจุดแบบที่ Steve Jobs สอนคือว่าเอาฉันเอามาทำอะไรได้วะผมบอกได้เลยนะอาชีพของคุณ ที่หาเงินได้ อาชีพใหม่ของคุณอะ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่นะตั้งแต่คุณอายุสิบเจ็ดถึงหกสิบแล้วขึ้นไปเนี่ย อาชีพใหม่ของคุณบางทียังไม่มีนิยาม ยังไม่ต้องไป ข้อสามคืออย่าไปยึดติดนิยามอาชีพ หลายคนจะมีมีอาชีพหลายอันพร้อมๆกัน มันทำให้คุณมีกรอบของชีวิตอะแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าอะไรก็ได้ที่ที่ฉันชอบและหาเงินได้กูทำหมด อะไรที่ฉันชอบแล้วก็มันเหมือน flow มันทำแล้วไม่เหมือนงานเลย แต่มีคนจ่ายตังค์ให้ อะไรที่ฉันชอบมันได้รายได้แล้วช่วยคนได้ มันสร้างคุณค่าให้คนได้ ฉันก็ทำแล้วเดี๋ยวดูซิว่ามันจะโตยังไง มันเป็นการเหมือนการทดลองนิดหน่อย มันเป็นการเป็นนักวิทยาศาสตร์ เป็นเป็นอะไรที่มันสนุกกับชีวิต เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนตลอดเวลา คนพยายามจะหานิยามพยายามหาอาชีพบอก เฮ้ย เนี่ยบอกมาหน่อยดิ อาชีพนี้รวยใช่ไหม อาชีพนี้ต้องเรียนอาชีพนี้ใช่ไหม มันจะคิดอย่างนี้ตลอดเวลาเลย แต่ผมบอกเลยคำตอบไม่ใช่อย่างนั้นเลย คำตอบคือคุณให้นิยามตัวเองอ่ะพูดง่ายๆ ตอนแรกๆผมเริ่มที่เป็น จาก conductor ใช่ไหม เริ่มที่จะมาเขียนหนังสือ แต่ผมก็ไม่อยากนิยามตัวเองว่าเป็นนักเขียน เพราะว่าดูมันแบบเล็กไปหน่อยนึง ผมก็เลยอ่ะจากนักเขียนเป็นเจ้าของสำนักพิมพ์ พอเป็นเจ้าของสำนักพิมพ์ ก็เลยทำหนังสือเสียง เอ๊ะ แล้วเขาจะเรียกเราว่าอะไร ก็ไม่สนใจ เป็นนักพากย์แล้วไง หรือนักสอนหรือไง หรืออะไร ไม่สนใจอะ อะไรที่เริ่มที่จะได้ สร้างคุณค่าให้ผู้คน แล้วเขา มันสร้างเป็นรายได้ได้ ผมก็เริ่มทำ แล้วมันสนุกด้วย อันเนี้ยเป็นคีย์เลยนะ กุญแจคือเดี๋ยวผมสรุปให้ นั่นคือข้อสี่ กุญแจคือสร้างคุณค่าให้ผู้คน มันต้องมีองค์ประกอบครบ สร้างคุณค่าให้ผู้คน แล้วสร้างรายได้ได้ คุณได้เงินกลับมา คือสร้างคุณค่าหรือแก้ปัญหา หนึ่ง สร้างคุณค่าหรือแก้ปัญหาให้ผู้คน สอง คุณทำแล้วมันโฟลว์คุณทำแล้วคุณชอบเรียนกับมันแล้วมันเหมือนไม่ได้ทำงาน แล้วข้อสามคือตลาดต้องการพูดง่ายๆ มันเป็นอะไรที่ตลาดต้องการ แต่ไม่ต้องไปสนใจว่ามีนิยาม เพราะว่าโลกตลาดเปลี่ยนตลอดเวลาครับ ตลาด ปีสองปีที่แล้วยัง เรื่องออนไลน์ยังไม่ได้ฮอตขนาดนี้ ตอนนี้คือเรื่องออนไลน์นี้ทุกคนตลาดต้องการคนสอนคนทำออนไลน์ตลอดเวลา พูดง่ายๆคือลูกศิษย์ของผมนี่คืองานชุกอ่ะ เพราะทุกคนต้องการให้เขาไปช่วย สอนทำออนไลน์หมด ทุกคนในตลาดต้องการคนสอนทำออนไลน์หมดแล้วตอนนี้ สองปีที่แล้วไม่ใช่อย่างนี้ ตลาดเปลี่ยนตลอดเวลา แล้วก็เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็ต้องมีเรื่อง marketing เข้ามาเกี่ยว โอ้โห สักพักหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวคุณคุณคุณจะ คุณจะต้องเจอ มันจะมีคนจะต้องพยายามหาตังค์ทางจาก TikTok จะพยายามหาตังค์จาก Clubhouse พยายามหาตังค์จาก Bitcoin พยายามหาตังค์จากอะไรพวกนี้เลือกคุณมีคุณมีงานงอกได้ตลอดเวลา ถ้าคุณเนี่ยเป็นคนศึกษาหาความรู้ตลอดเวลา โอเค เดี๋ยวผมจะพักแป๊บหนึ่งแล้วให้แมรี่มาให้เนื้อหาของเขาด้วยนะครับ อ่านี่แมรี่กลับมาแล้วนะครับ อ่าแมรี่เตรียมเข้ามาเลย
มาแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน เอ่อเมื่อกี้ เอ่อ ประทับใจที่บอกว่าไม่ต้องแบบยึดติเขาเรียกว่าอะไรนะนิยาม like that's what you call your
อืม นิยาม definition เออ
your definition จริงๆแล้วนะ ทุกคนจะต้องเปลี่ยนอาชีพหลายรอบในชีวิต
จริง
สมัยนี้ คุณก็เป็นอะไรในบริษัทแล้วก็ทำงานในบริษัทเดียว สามสิบสี่สิบ
ใช่
ปี สมัยนั้นจบไปแล้วนะคะไม่ต้องหวัง
อืมใช่แล้ว ถูกต้อง
ไม่ต้องหวังว่าจะจะได้เงินบริษัทเอ่อจะได้งานในบริษัทแล้วก็ทำงาน สามสิบสี่สิบ ปี
ผมสรุปให้เลยดีกว่า ข้อห้าคือความยืดหยุ่น
อืม
ข้อนี้ผมอยากจะสอนมาแล้วดีแล้วที่มารีเตือนมา
อืม
ผมอยากจะสอนมานานแล้วข้อนี้เพราะว่าคน
สำคัญมาก
ใช่
สำคัญมากคนคนเป็นเป็นเพราะว่าคนเขาเขาอยากรู้สึกว่าปลอดภัย
ใช่ security คือความความมั่นคงความมั่นคง
มั่นคง
ข้อนี้
ซึ่งจริงๆแล้วความมั่นคงไม่ได้อยู่ในการไม่เปลี่ยน
ใช่
ความมั่นคงอยู่ในความมั่นใจของเราเองในในที่เราจะสามารถปรับตัวทันสถานการณ์ได้
ใช่ ก็คือความยืดหยุ่นนั่นเอง ข้อนี้คนไม่เข้าใจนะ
อืม
เรื่องนี้เนี่ยอยากจะสอนมานานแล้ว ขอต้องเออดีใจที่แมรี่เอาประเด็นมา เพราะว่าผมเข้าใจอารมณ์คนไทยนะ
อืม
ตอนที่ผมเริ่มถูกถูก train ที่เมืองไทยเนี่ย
yes
เราก็จะคิดเลยว่าตัดสินใจแล้วนะจบเลยนะ คือถ้ามึงเลือกสายวิทย์คือมึงไปทางนี้แล้ว
ใช่ ต้องไปอย่างเดียว
เออแล้วมึงเข้าคณะไหนคือมึงคณะนั้นเลย
อืม
มึงชีวิตนึงมึงเป็นอย่างนั้นเลย
อือฮึ
แต่จริงๆแล้วคุณจะโล่งใจมากผมผมน้องๆที่ฟังอยู่หรือว่าใครคุณพ่อคุณแม่ที่ฟังอยู่นะ บอกได้เลยว่าไม่ว่าคุณตัดสินใจอะไรไปตอนนี้เนี่ย ให้คิดกับมันว่ามันเป็นการทดลองอย่างหนึ่งมันไม่มันไม่ตายตอนสอบมันไม่ถึงขนาดว่าเฮ้ยอันนี้กูจบแล้วถ้าเกิดกูตัดสินใจผิดคือจบเลย
อืม ใช่ใช่ อือฮึอือฮึ
ไม่ใช่นะ
ประเด็นคือมันไม่ใช่แค่การศึกษาที่ไทยอย่างเดียวนะคะทั่วโลกมันเป็นมันเป็นระบบของโบราณของของศตวรรษที่แล้วนะคะแต่ตอนนี้จะต้องเปลี่ยนอาชีพหลายรอบในชีวิตเพราะฉะนั้นเอ่อมันสำคัญมากที่เราเลือกสิ่งที่เราสนใจ
ใช่ อืมใช่โอเคเดี๋ยวผมกลับมาที่โฟกัสเรื่องความยืดหยุ่นหน่อยนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยผมอยากจะสอนทุกคนมานานแล้วยกตัวอย่างของผมเองตอนนั้นแบบเป็น
เยี่ยม อืม อืม
conductor เนี่ยคือมันมีมันมีเหมือนอะไรมาค้ำคอบางอย่างว่า
อืม
ถ้าฉันเปลี่ยนไปผันไปทำอาชีพอื่นแม่งคนอื่นจะและยิ่งแบบตอนนั้นผมแบบว่ามีการโปรโมทในชื่อเสียงด้าน conductor เยอะด้วยไง
อืมฮึ
ทำให้คนรู้จักกันหมดเลยในด้าน conductor แต่
อืมในด้าน conductor อย่างเดียว
ใช่แล้วถ้าเกิดแบบว่าโอ้โหเอ่อไปทำอย่างอื่นแล้วก็คนอื่นจะมองว่าเฮ้ยมึงล้มเหลวแล้วเหรอได้ conductor แล้วก็ไอสิ่งที่เรียนมายี่สิบปีทำไงดีเออไม่ได้เรียนมาที่แบบทำงานเรื่องนี้มาแล้วก็ทุ่มเททั้งชีวิตอะไรเงี้ยแต่ผมบอกได้เลยนะไม่มีใครนะแทบจะไม่มีใครที่ไม่ยืดหยุ่นไม่ได้แล้ว
อืมฮึ อืม yes
ทุกคนไม่มีใครที่แบบว่าโอเคกูเกาะงานนี้แบบมั่นคงเลย
อือฮึ
มั่นคงตลอดชีวิตฉันเรียนสาขาเดียวแล้วจบฉันตัดสินใจสายวิทย์แล้วกูเรียนหมอเท่านั้นหรือเรียนวิศวะหรือเรียนสถาปนิกเท่านั้นจบเออแล้วก็หรือเรียน business เรียน เอ็ม บี เอ แล้วก็จบมาจะได้งานทำอันนี้ไม่มีใครมีสิทธิพิเศษอันนั้นแล้วถึงแม้ว่าคุณเป็นนักธุรกิจก็เหมือนกันมาทุกอย่างจะเปลี่ยนตามกระแสตลอดเวลาเลย
อือฮึ อือฮึ
ใช่ไหมเพราะขนาดผมแบบเล่นโซเชียลทุกอย่างเลยนะทุกช่องทางนะ เดี๋ยวนี้มี Clubhouse ก็ต้องไปแบบ
<laughs> ต้องไปปรับตัวใหม่
สนใจมันหน่อย เออ ต้องแบบ เอ้ย อ่ะ อันนี้
<laughs> เรียนใช้เรียนใช้
ต้องอยากใช้เราอยากถึงคนไงมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินอย่างเดียวนะแต่เราอยากจะแบบ
อือฮึ ใช่
เฮ้ย เราอยากจะเป็นคนที่เอ่อเข้าถึงผู้คนได้เยอะขึ้นอะไรแบบนี้
แล้วมันนอกจากนั้นมันก็น่าสนใจ
ใช่
ความพัฒนาของมนุษย์นี่มันมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากทำไมเราจะไม่อยากจะแบบมีส่วนร่วมกับเขาใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้วอืม
อืม
โอเค นั่นคือ นั่นคือเอ่อข้อ ที่อยากจะบอกทุกคน
ข้อห้า
แล้วมีผมเตรียมมาอีกเนื้อหาหนึ่งนะที่ที่ที่โปรโมทไปวันนี้เยอะมากเลยก็คืออ่าอันนี้เป็นข้อต่อไปนะ
อืม
ข้อหกใช่ไหมอันนี้ข้อหกแล้ว
ข้อหกแล้ว
ข้อหกคือ ทักษะห้าอย่าง ทักษะห้าอย่าง มีค่าปริญญาสู้ไม่ได้
อืม
ทักษะห้าอย่างที่สูงค่า โอเค นี่คือข้อหกเลยนะ เดี๋ยวจะพูดห้าทักษะแบบเร็วๆเลย นี่คือข้อหกใหญ่ ก็จะมี หกจุดหนึ่ง สองจุดสาม สี่จุดห้า อะไรไป ข้อหกใหญ่คือทักษะห้าอย่าง ที่สูงค่า ปริญญาสู้ไม่ได้ เพราะอะไร โรงเรียนไม่มหาลัยไม่มีใครสอน
อืมอืม